สวัสดีครับมาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับวันนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่เซลเฮิร์สพาร์คคริสตัลพาเลซเจอกับเชลซีในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับไปพูดถึงทั้งสองทีมกันหน่อยครับเริ่มที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซกันก่อนปัจจุบันเนี่ยฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนครับมีอยู่หกคะแนนชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปสองครับก็หนักไปทางเสมอไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกมาแล้วสามเกมติดต่อกันครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยก็เสมอนะเสมอกับนิวคาสเซิลครับความพร้อมของทีมเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ใช้งานแจ็คบัตแลนด์เจมส์ทอมกินนาธานเฟอร์กูสันพวกนี้เจ็บอยู่นะครับส่วนในรายของเจแม็กอาเธอร์เนี่ยอันนี้ต้องเช็คฟิตครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยพร้อมทั้งหมดนะมาร์เกฮีไทลิกมิเชลเจฟฟี่เชรูปดูกูเล่เอเซ่อะไรพวกนี้พร้อมทั้งหมดเลยรวมถึงสามภาษาในแนวรุกด้วยจอแดนอายิวิฟิตซาฮาแล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางมีอยู่สิบคะแนนก็ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งในเกมลอนดอนดาร์บี้เช่นเดียวกันแกมพอตเตอร์ยังใหม่มากๆกับเชลซีนะก็ต้องลุ้นอาการบาดเจ็บของสองแข้งด้วยทั้งเอดูอาร์เมนดี้ครับที่เจ็บไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงกองเต้แต่ผมว่าเมนดี้เนี่ยมีสิทธิ์เป็นตัวสำรองสูงนะเหมือนจะมีปัญหากับทีมครับผู้รักษาประตูก็น่าจะกลับมาใช้เกปาแหละส่วนคนอื่นๆก็พร้อมทั้งหมดแหละครับอยู่ที่ว่าพอตเตอร์จะจัดใครลงสนามโควาซิชจอร์จินโยโอบาเมยองคายฮาแวตเมสันเมาส์รวมไปถึงพวกสำรองอย่างพูลิซิชซีเยกอะไรพวกนี้ด้วยรอดูแล้วกันครับว่าพอตเตอร์จะใช้แผนอะไรวันนี้เนี่ยผมยังคิดว่าเชลซีแอบดูดีกว่านะครับสถิติการพบกันห้าเกมหลังสุดในเชลซีข่มมิดครับชนะทุกเกม และเสียไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการครับวันนี้เชลซีแค่ชนะเนี่ยก็พอแล้วด้วยผมยังคิดว่าเชลซีดูดีกว่าวันนี้แอบชอบเชลซีครับชอบและก็เชียร์เชลซี ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก ALPHA แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ